เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเมื่อเว็บไซต์ท้องถิ่นของจีนรายงานเหตุการณ์ชวนงงตาแตกหลังเจ้าสาวได้เข้าแจ้งความจับเจ้าบ่าวทั้งๆที่พวกเขาทั้งคู่กำลังอยู่ในพิธีฉลองมงคลสมรสที่ถูกจัดขึ้นในโรงแรมระดับสามดาวเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานเลี้ยงโต๊ะจีนในพิธีเฉลิมมงคลสมรสของเขาทั้งคู่ ซึ่งถูกจัดขึ้นในโรงแรมระดับสามดาวในเมืองซีอานมณฑลซานซีของจีนแต่แล้วกลับถูกเปิดโปงว่าเป็นงานวิวาห์สุดยิ่งใหญ่ที่สุดจัดฉากขึ้นเท่านั้นเพราะพ่อแม่เจ้าบ่าวไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้เจ้าบ่าวจึงจำเป็นจะต้องไปจ้างนักศึกษาและก็คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างกว่าสองร้อยคนมาปลอมตัวเป็นแขกแล้วก็มานั่งรับประทานอาหารโต๊ะจีนเหตุที่ความลับโป๊ะแตกก็เพราะว่าขณะที่งานกำลังเริ่มขึ้นเจ้าสาวเอะใจขึ้นมาว่าแขกในงานของเธอเป็นใครมาจากไหนเพราะดูเหมือนว่าทุกคนต่างก้มหน้าก้มตากินกันอย่างไม่สนใจไม่ทักทายกันเลยขณะที่เจ้าบ่าวก็ยืนยันว่าพ่อแม่ของเขายังเดินทางมาไม่ถึงงานทั้งนี้เจ้าสาวจึงได้ให้พี่สาวของเธอแกล้งเข้าไปคุยกับแขกในงานก็พบความจริงว่าแต่ละคนถูกจ้างมาในราคา สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทให้แต่งตัวมานั่งร่วมกินโต๊ะจีนในงานแต่งเฉยๆเพราะว่าพ่อแม่ไม่ชอบว่าที่ลูกสะใภ้และก็ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้ทำให้เจ้าบ่าวต้องจัดการเองทั้งหมดจึงเป็นเหตุในว่าที่ภรรยาต้องตรงดิ่งเข้าแจ้งความกับตำรวจฐานถูกเจ้าบ่าวหลอกลวงโดยด่วน